จากบริเวณเรือข้ามฟากท่าพระจันทร์ที่เราได้เดินข้าม ข้ามมาแล้ว ทางนู้นก็จะมาจาก อะไรเอ่ย กระช้าง มาทางนี้ ตรงไปทาง สนามหลวง นะ มีบริเวณที่จัดงานสนามหลวงด้านซ้ายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้เราจะไปเดินชมงานเฉลิมพระเกียรติ ของ ในหลวงรัชกาลที่สิบกัน
แล้วเห็นเขาขายปืน อยากได้ อยากได้ก็ไป
เดินไปครับเดินไปดู
ขอตาตาหลบไงเขาไม่มีตังค์ซื้อ
เดิน เดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็น วัด มหาธาตุ ดู เดินชมกันนิดวัดมหาธาตุ ดูเดินเข้ามาดูนิด ที่นี่ก็เป็นภายในบริเวณวัดมหาธาตุ วันนี้ไม่มีการจัดงานอะไร แต่ก็สวยงาม เดินชมกันครับ ส่วนหนึ่ง ของวัดมหาธาตุ จะมีอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ของ สมเด็จ พระบรม สมเด็จพระบวร ราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ครับ เดินออกมาทางด้านหน้า ของอนุสาวรีย์ก็จะเป็นบริเวณที่จัดงานสนามหลวงครับ อ๋อ อืม ถนนโล่งดีจัง เดินไปดูกันเข้าไปชมงานกัน ฝั่งตรงข้ามคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เดินไปครับเดินเข้างาน ไปดู อืม คนเยอะ มากโอ้ยบรรยากาศเก่าๆมีว่าว อุ้ยอะไรเยอะแยะเลย อืม บรรยากาศเก่าๆเลยสมัยเด็กๆเลยเนี่ย มีเล่นว่าว อืม อากาศตอนนี้ร่มเย็นสบาย มีการเล่นว่าว เดี๋ยวโซนนี้เราจะกลับมาชมอีกทีในตอนกลางคืนที่จะประดับ แสงไฟสวยงามตอนนี้เดินชมบริเวณ
ถ้าถ้าสมมติว่าภาพออกมาเนี่ยใครยังถ่ายรูปอยู่เนี่ยซ้อมไม่สวยไม่ไม่รู้นะคะเพราะว่ากล้องถ่ายทอดสดนะ
โดยรอบไปก่อน อืม นี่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 ดูว่า
ถ่ายทอดสดอยากภาพสวยๆไหมคะ อยากภาพสวยๆก็ยืนนิ่งๆครับ ยืนนิ่งๆแล้วซ้อมนะคะ
อืม มีหมี
พร้อมซ้อม
ส่ง
นะคะ
นั่น ผูกต่อไปโน่นขึ้นไปเป็นเป็นว่าวครับเป็นว่าวว่าวอยู่โน่นเลย
โก้ครับสามสองหนึ่งนะคะสามสองหนึ่งพอโก้บอกเริ่มนะคะคือเริ่มที่การ ถวายบังคมก่อนนะคะ หันสี่สิบห้าองศานะคะมาทางพระบรมฉายาลักษณ์ในซุ้มนะคะ
ท้องฟ้า นี่เป็นว่าวเป็นหางเลย
ทุกท่านนะคะฝั่งขวาของโก้ก็หันสี่สิบห้าองศาทางนี้ฝั่งซ้ายของโก้ก็หันสี่สิบห้าองศา
มาหมี อ่านี่เรามาชมว่าว นี่ว่าวจุฬาครับจุฬา ไม่รู้เขา เขาน่าจะมีเล่นว่าวโชว์นะ จุฬา ตัวนี้รูปธงชาติเป็นปักเป้า จุฬา เยอะเลย ว่าวจุฬา เยอะเลยครับ ตรงนี้ น่าจะ ขายว่าว วันนี้เขามาขายว่าว นึกถึงตอนเด็กๆเคยมาเที่ยวน้ำหลวง ดูว่าว อืม หลายแบบ เยอะ สวยๆเมื่อก่อนแล้วเคยเล่น เด็กๆมากับแม่ อืม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ อืม หมีหมี หมีโชว์ บรรยากาศการเล่นว่าว กลับมาให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ไม่มีว่าวมีหมี มีหมีให้ดูด้วย ดีจัง อ๋อ สวยสวยสวย ชอบจังเลย ดีที่ได้มาเที่ยว ใครว่างมาเที่ยวชมกันครับ เย็นเย็นแดดไม่ร้อน เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเรื่อยๆ อืม เด็กๆสนุกสนานเลยได้มาเล่นว่าวกัน บรรยากาศเหมือน สนามหลวงสมัยก่อน อ่า เล่นว่าว อ่าบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น ข้างหน้า เป็นกระทรวงกลาโหม แล้วก็ศาลพระหลักเมือง แผนขวามาก็จะเป็น วัดพระแก้ว จากวัดพระแก้วก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง อืม อืม ตอนนี้บรรยากาศเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็สวยงามดูแล้ว สายมาก็จะเป็นเวทีการแสดง เวทีการแสดง บางวันก็จะมีการแสดงโขน เวทีการแสดงใหญ่โตครับ นี่มีที่นั่ง สำหรับ ชมด้วยฮะ เยอะเลยครับแต่คงน่าจะแสดงในช่วงกลางคืน ไม่ทราบวันนี้มีการแสดงอะไร บนเวทีนี้ก็จะมีการแสดงเป็นงานมโหรสพสมโภชนะครับ งานเฉลิมเพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บริเวณโดยรอบก็จะมีการออกร้านค้าต่างๆมากมาย เยอะแยะ ทั้งของใช้ของกิน เยอะครับ อ่าตรงนี้มีเวทีเล็กเวทีการแสดงเล็กๆคนดูกันเยอะเลยคนชมเยอะเลย ไม่รู้มีอะไรบ้าง เดินชมร้านค้ากันนิดหน่อย จะมีอะไรบ้าง อ๋อ เดินดูตามไปเรื่อยๆอันนี้เพชรบุรี ขาว ข้าวยำสมุนไพร นี่ขายเสื้อ ขายมาก โอ้ยสนุกสนานเลย ตรงนี้มายืนต่อคิวกันเยอะเลยครับ มีน้องๆจากมหาลัยต่างๆนะครับ แต่งชุดไทยสวยงามมาทำอาหารทำขนม อันนี้เขาเรียกอะไรข้าวต้ม ข้าวต้มสามสี อันนี้ข้าวต้มสามสี น้องๆสนุกสนาน ตัวแบบเสวยครับ อันนี้ยังไม่มีของเลย น้องๆกำลังทำ ตัวแบบ
ยุคนี้เป็นยุคจรวดตามประกวดความรักความรวยว่ากันว่าใครมีเมียสวยยิ่งได้เมียรวยโอ้ยอุราได้ที่กว่านี้เมียเดียว
ขนมครก ไม่ค่อยโบราณเท่าไหร่สมัยใหม่นิดนึง
ทำแล้วก็อย่าให้รู้รู้ก็อย่าเห็น เห็นก็อย่าให้จับได้ถึงจับได้ก็อย่าไปรักเขา
นี่เครื่อง
ปล่อยรักครึ่งเดียว
เสียงดัง
เดียวครึ่งเดียวครึ่งเดียวรักครึ่งเดียว รอแล้วจ้า แหวนเพชร
เดินไปร้านต่อไปไปดู อันนี้ขนมเบื้องไทย
ลวดลายไม่เข้าใจแพ้กันร้อยคนเล่เรียบถึงกันน้องอย่าควันว่าจะซื้อจะตรงความสุขเล็กๆน้อยๆปล่อยไปกันละบ้านจงยอง
เบื้องไทย
ไปเสียก่อนที่คนโดนก่อนทุกคนเข้าโลงทำแล้วก็อย่าให้รู้ถึงรู้ก็อย่าเห็น เห็นก็อย่าให้จับได้
เดินไปดูต่อ
ก็อย่าไปรับ
โอ้ยอันนี้ร้านอะไรอ่ะ คนเข้าแถวเยอะเลย ดูครับ ขนมพระพายครับขนมพระพาย
ไม่ไหว ความจริงยอดยิ่งจงบังรักน้องนางคนเดียวคนเดียวแต่เธอเอาแต่ชุดเดียวตามไปเดียวแล้วมันน่ารัก จับมาก็มันยังดีชีวิตนี้ก็ถูกต้องรัก
ขนมพระพาย
ก็ไม่พ้นแก้วตาต้องลากลับมาไปพบกับน้องพรานโอ้ทำแล้วก็อย่าให้รู้ รู้ก็อย่าให้เห็น เห็นก็อย่าให้จับได้ถึงจับได้ก็อย่าไปรักตาจะรัก
ไทยขนม ถ่าย
เดียวครึ่ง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 เดียว เล่นกินก็กินหมดครึ่งเดียวครึ่งเดียวครึ่งเดียว อยู่ไม่ไหว
เดินไปดูกันต่อครับ มาทางด้านนี้บ้าง
เราก็ตกใจเป็นแรก สามชากับ
อันนี้เป็น
สาวอีสาน
สาคูไส้หมู
จะพาพี่น้องชาวกรุงเทพไปเที่ยวอีสานนะจ๊ะ
พาไปกินปลาแดก
รู้สึกว่าหลายๆท่านเริ่มหาตาที่ตรงนี้นะคะ น้องเป็นสาวคอนกันยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามแมลงปันวานมีชายใดละใครได้ต้องการมีชายใดใครได้ต้องการละคอยของน้องกันแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปเขานาเขาแต่นาเขา เขาว่าน้องคนลาวไป น้องบ่อยๆพอน้องไม่
ต่อมาก็ร้านข้าวเกรียบปากหม้อ
ใจเดียวเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ อย่าบอกว่าน้องลอยตาม ดังก็ดังแต่กาย สาวอีสานโลกเปิดนอนละ
ปากหม้อ
ใจลอยคอยหา ลูกชาวนาอายจึงบ่
ต่อคิวกันเยอะครับ ต่อคิวกันเยอะมาก
คอยแรงดีและน้องเรียงอายคอยคอยคอยและน้องคอยจะตายแรงแรงได้หรืออายบ่อยากมาแล้ว
อันนี้เป็นร้านร้านช่อม่วง น้องๆแต่งชุดไทยกันสวยงาม ช่อม่วง
น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้ว
อันนี้จากวิทยาลัยอาชีวะสาวภา
หากดังดังแต่กายสาวอีสานมองมือนอนละเมอคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรงอีและน้องเรียกอายคอยคอยน้องคอยจะตายแรงไม่ได้หรืออายบ่อยาก มาแล้ว
เดินเข้าไปดูกันต่ออันนี้เขาเรียก หน้าเตียง ไม่รู้เป็นของคาวหรือของหวาน
จิตอาสาทัพพันอุทัย
เรานั่งขัดสมาธิทำกันเลยทีเดียว
สายลมโบกปลิวลำโบกปลิวพัดปลิวละลอง
หน้าเตียง
หัวใจวายวาน จากไปหลายปีจากที่จังหวัดละสุพรรณ จระเข้ตา
อ๋อ
นั้นที่
ฉันอยู่มา แต่เป็นละหินนี้หินนี้นี่นี่ต้อยต่ำ วัด
ได้รับความสนใจ
สวยงาม
จากผู้คนเยอะมาก ต่อคิวกันยาวเหยียดเยอะแยะ เดินเข้าไปดูกันครับ อันนี้ทำอะไร อันนี้เป็นปลาแรมครับ ปลาแรม น้องๆทำขนมปลาแรม
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเมื่อเมื่อครั้ง หลวงปู่ช่วยบอกขอพรให้ดังอีกที
นี่ครับเครื่องปลาแรม
ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิทธิ์วัดโพ
ปลาแรม
ธาราม
เดินไปดูกันต่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่สาว โอ้ย
อันนี้เป็น หมี่กะทิ
วัดโพธารามยังจำมองเห็น
ไม่ธรรมดา
ตอนเด็กวิ่งเล่นนะร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังและมันเรื่อง
ไปดูร้านต่อไปกันครับขอโทษนะฮะขอเดินครับ
ด้วยวอนขอพร
อันนี้เป็นร้านยำใหญ่ ยำใหญ่ น้องยำใหญ่ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษา เสาวภา ยำใหญ่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
สี่รอบนะ
มาดู เครื่องปรุงต้องคุมไว้ เดี๋ยวใส่ลง
นี่หัวหน้า
โชว์ยำ
นี่ขนาดสนามหลวงยังไม่กว้างอีกเหรอ บอกว่ามาเล่นสนามหลวงแถวบ้านบอกโอ้โห
ดูตั้งใจทำ เดินต่อไปครับไส้กรอกอีสาน มีด้วยอ้าวลองมาดูกันไส้กรอกอีสาน ของน้อง
ห้าโมงนะฮะ เปลี่ยนแปลงอีกนะต้องขออภัยขอโทษขอโทษพี่น้องแฟนคลับด้วยนะที่เพิ่งมาถึงนะอ้าวต่อเนื่องเลยเพราะเวลามีน้อยนะครับ
ๆแจก
เราจะยุติหกโมงครึ่งเป๊ะเพราะทางโน้นจะต้องต่อนะฮะ
แต่งสวยงาม
บอกพี่น้องนะสังคมเราอยู่หกโมงครึ่งไปสู่เวทีกลางเวทีใหญ่เลยนะ
ขอบคุณพี่น้องชาวต่างชาติก็พูดมันเป็นกูเรียนเลยถูกไหม
เขาเขามา
เวครับไทยแลนด์
เขามา
ดูร้านต่อไป สเต๊ะลือเป็นยังไง มาดู น้องเขาตัวใหญ่มาก คล้ายๆสเต๊ะลือ เหมือนหมูสเต๊ะไหม คล้ายๆหมูสเต๊ะ มาจากโรงพระ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บางนา
อันนี้เป็นขนมอาลัว อาลัว จัดชุดสวยงามเลยอาลัว ขนมอาลัว
ก็ปั้นเหรอ
โซนนี้ก็จะเป็นบริเวณโซน พวกทำขนม สาธิต จากวิทยาลัยอาชีวะของน้องๆนะครับ
ใจมาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บางนา
เดินดูต่อ อันนี้ทำอะไร
พบในงาน สามัคคี
อันนี้เป็นร้านขนมกระทงทอง
โอ้สาวแหล่บางนาเจ้าสวยรับไปได้ไปกันเห็นร้องเพลงสีอายเพราะว่ากันน้องว่าไมตรีโอ้สงสารใจ และใจ
ขนมกระทงทอง เล็กมาก ขนมกระทงทอง มาร้านต่อไปครับร้านทองพลุ ขนมทองพลุ ตัวอย่างมีอยู่แล้วขนมทองพลุ ขนมทองพลุอันนี้ เป็นขนมทอด แต่ตอนนี้ยังไม่มีทอดทอดมาแล้ว อันนี้เป็นร้านหมูสโลง หมูสโลง เครื่อง
ที่เขาเล่นว่าวกันอ่ะที่เขาเล่นว่าวกันอ่ะไม่ใช่ที่ขายผักนะ
หมูสโลง
ยังครับขายอยู่ครับ ยังเลยครับรอรอบสองครับ
ร้านเป็นแบบนี้ มาทางนี้คือร้านขนมกล้วย
มามามีมาเป็นแบบนี้มาน้องมาเร็วเร็วไวไวมาลักกันไป
แต่ขนมหมดแล้ว เหลือแต่กระทง
มาได้มาเสียมาเป็นมาของพี่
ไม่มี มาทางนี้ขนมต้มสามสี
คนทุกข์รักตามไม่มีแฟนปั๊มนอน ให้รักใคร รับรองไม่นอน
ลูกมะพร้าว บรรยากาศยามเย็นเย็นสบาย บรรยากาศดีมากครับ ท้องฟ้าก็สวย ดูรอบๆบริเวณงาน
ตากลมก็กลมดังคง สบตา